ก็มีเออมีระบบมีแต่บ้านมีแต่ไฟ ไฟตายเลยครับแล้วก็ ไฟร้องไห้เลยครับแล้วก็ ไฟตายก็เอาไปจุดเอาเอาไปจุดไฟไฟตายเลยเป็นผี เราเป็นผีเลยครับ แล้วก็ไม่มีสายลูกของนั้นครับแล้วมีฉาไฟมีตะแพมี ตะโต มีต้น มะขาวด้วย โต มีรถชนน้ำมีรถดอกมีปิดประตูมีรถมีจรชัยมีบ้านมีเชือกมีรถตามถนนครับ เออโต บ้าน ดอกดอก ดอกไม้ครับก็มีน้ำด้วยครับแล้วก็น้ำเลอะ เลยครับแล้วก็ไม่มีทันน้ำเลยเจ้าน้ำเลอะมันมีตะคามันมีตะโดมีขาไฟ บ้านมีบี ทางมันมีทางเดินเลยครับ ก็มาเดินฝั่งเหนือชน ว่าเดินฝั่งนี้ครับ แล้วก็ไม่ไม่เดินฝั่งนี้ครับ ถ้ามีแต่น้ำไม่มีแต่แพด้วย ครับแต่ก็ไม่มีจันเลยครับแต่ก็ไม่มีเลยครับขอบคุณครับ